ติดตามเรื่องราวของเชียงใหม่ด้วยกันที่นี่กับรายการ Chiangmai Variety Talk กับผมสราวุธแซ่เตี๋ยว นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่
ช่วง Variety Talk
แปดโมงสามสิบสี่นาทีนะครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังปิ๊กเข้าสู่รายการ Chiangmai Variety Talk ในช่วงที่สองช่วงวาไรตี้จะแบ่งออกเนื้อหาออกเป็นถึงหกวันเลยนะครับวันจันทร์จะอู้เรื่องของ ไอ ที เทคโนโลยีเรื่องยานยนต์ต่างๆนะครับตอนนี้ก็มีเชฟโรเลตกับเจริญมอเตอร์สนับสนุนช่วงอยู่ขอขอบคุณญาตินักเลยนะครับวันอังคารนะครับจะอู้เรื่องของสุขภาพการแพทย์การรักษาการกินการอยู่เนี่ยนะครับเรื่องของสุขภาพเน้นเป็นหลักสำคัญวันพุธครับเรื่องของ insurance นะครับเรื่องของประกันนะประกันรถประกันบ้านประกันประกันครบวงจรนะจะมีวิทยากรประจำมาอยู่คุณสุคนจุปามันนะครับ วัน พระวันพัด นะฮะเรื่องของ City Life Talk นะฮะจะเป็นเรื่องราวของชีวิตของคนเมืองใหญ่นะครับคุณโชคชัยศักดาธรจะเป็นวิทยากรประจำนะครับเพื่อจะมาอู้เรื่องราวของการอัปเดตข้อมูลเรื่องราวของชีวิตของคนเมืองที่ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับเรื่องของสมาร์ทโฟนตัวเรื่องของตัวนะครับการเช็คข้อมูลข่าวสารทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับวันศุกร์ครับเรื่องของ personality talk นะครับจิตวิทยานะครับการอยู่ร่วมกันจะมีความสุขอาจจะมีอาจารย์อดิศัยวิริยะประสบโชคนะครับมาดำเนินรายการด้วยนะครับแล้วก็วันเสาร์ครับวันนี้ครับ Entertainment Talk นะฮะอู้เรื่องกินแอลอู้เรื่องตอนนี้เน้นเรื่องหนังนะครับดูหนังเรื่องไหนดีๆก็จะชวนกันไปพอนะครับน้องเนยวีรากรตอนนี้ก็รออยู่ในห้องส่งเรียบร้อยเลยนะครับติดตามฟังได้นะครับ เชียงใหม่เรดิโอ ดอท คอม นะครับออนไลน์ของทางสถานีแล้วก็ย้อนหลังได้ที่ ซี เอ็ม วี มีเดีย ดอท คอม ครับเว็บไซต์ของรายการแล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เชียงใหม่ Variety Talk นะฮะก็เป็น Facebook เป็นแฟนเพจที่อ่า support รายการเป็นกิจกรรมของรายการตัวนะครับเอาละครับ Entertainment Talk ครับพอแล้วครับว่าคนจัดจะอู้เมืองก็ว่าอู้ไทย
ช่วง Entertainment Talk คุยเรื่องกิน เที่ยวช็อปถูกใจ อัปเดตหนังฟังเพลงเพราะ ดำเนินรายการร่วมโดย คุณวีรากรลานาพันธ์
ครับสวัสดีครับน้องเนยครับ
นะสวัสดีครับคุณทิติพันธ์แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
นะ ในในที่สุดก็บ่อู้เมือง
นะก็แบ่งแบ่งกันครับคนหนึ่งก็อู้เมืองอ่ะอีกคนก็พูดไทยธรรมดา
ครับ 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 ครับ
นะก็ เปิดมาด้วย Soundtrack Step Out
ครับ
ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับ
The Secret Life of Walter Mitty
ครับ เรื่องนี้ มีความเด่นหรือว่ามีลักษณะจะใดครับเจอเลยครับ
อ่าก็ ต้องขอเกริ่นนำก่อนเลยว่าเรื่องนี้ก็ได้รับการแสดงนำ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้รับการกำกับ กับอำนวยการสร้างโดยคนคนเดียวกันนะก็คือคนนี้ที่เรารู้จักกันดีก็คือเบนสติลเลอร์
ครับ
นะสำหรับ
คราวนี้เป็นพระเอกโดยกำกับคนเดียวตัวนะครับ
นะครับก็
ครับ
อย่างเบนสติลเลอร์เนี่ยถ้าเป็นหนังเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมเคยดูก็จะเป็นแบบ ใน Night at the Museum
อ่า
อ่าใช่ไหมครับก็เป็นไอพิพิธภัณฑ์นั้น
ครับ ครับ
ก็เป็น พิพิธภัณฑ์ที่ ของในพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะขยับได้ในตอนกลางคืน
มีชีวิตนะ
ใช่จะมีชีวิตขึ้นมา
ครับ ครับ
ก็สำหรับเบนสติลเลอร์ก็เมื่อก่อนก็จะเป็นแนวหนังตลกอะไรพวกนี้ก็อย่างใน At the Museum นั่นแหละทั้งสองภาคเลย
ครับ
แต่ว่าใน The Secret Life of Walter Mitty ถึงหน้าปกจะดูแบบอืม ไม่ ไม่ดึงดูดใจอะไรมากมายแล้วก็อาจจะดูเหมือนหนังตลกธรรมดาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้น
ครับ
ก็ อย่างก็หนังเรื่องนี้นะครับ The Secret Life of Walter Mitty เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องของ พนักงานคนหนึ่งก็ ทำงานที่ บริษัทนิตยสารที่ชื่อว่า Life ก็จะเป็นนิตยสารที่เกี่ยวกับการผจญภัยอะไรออกไปข้างนอก
ครับเกี่ยวกับกับการให้เกียรติของคนที่ใช้ชีวิตตัวเองประมาณนี้
ก็ นะครับผมซึ่งพนักงานที่ว่าเนี่ยก็คือ
ครับ
Walter Mitty ที่นำแสดงโดยเบนสติลเลอร์นี่เอง
ครับ
ซึ่งมิตตี้คนเนี้ย เขาก็จะมีนิสัยประจำตัวอย่างหนึ่ง
ครับ
เขาเรียกมันว่าอาการหลุดโลก
อืม
ยืนยืนอยู่ดีๆก็คือ จะคิดอะไรไม่รู้ไปเองเลย
แบบจินตนาการแบบหลุดโลกไปเลยนะครับ
นะครับแล้วก็จะแบบปิดกั้นสัญชาตญาณตัวเองไปชั่วขณะก็จะอยู่อยู่ในความคิดของตัวเองตอนนั้น
ครับ ครับ
ก็แบบใครเรียกอะไรก็จะไม่รู้ตัว
คือนิ่งไปเลย
ครับ
ครับ
แล้วก็
ฮู้ก่อครับว่านิ่งเนี่ยกำเมืองมันอู้ว่าใด
อ่าว่าไงครับ
กระด้างจะเข่อ <laughs> คือนิ่งไปเลยอ่ะนิ่งแบบหมูคิงหมูหาเลยนะ
อ่าครับผม
ครับ
แต่ว่า นะความกล้าความอะไรของเขาเนี่ยมันก็อยู่ภายในแค่โลกจินตนาการของเขาเท่านั้น
ครับ
เขามีผู้หญิงที่เขาชอบอยู่คนหนึ่งก็เป็นพนักงาน
ครับ
ชื่อเชอริล
ครับ
เมลฮอฟ
เนี่ยการอยู่ที่เดียวกันเนี่ย
นะครับ
ครับ
ก็อยู่ทำงานที่เดียวกันแต่ว่าก็ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยมีโอกาสคุยกันนะ
ครับ อืม
แทบไม่มีเลยเพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะเข้าไป
ครับ
ก็เป็นพนักงานจืดจางคนหนึ่งอยู่ในบริษัท
ครับ
แล้วเขาก็ทำงานเป็นแบบแผนก ที่ ทำหน้าปก
อืมครับ
หน้าปกของนิตยสาร
โอ้ตำแหน่งนี้สำคัญเนอะ
นะครับ
หน้าปกนี่ถือว่าถ้าหน้าปกดีเนื้อหาต่างในมันดีอยู่แล้วแต่การดึงดูดที่ให้คนมาซื้อเนี่ยหน้าปกก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่สำคัญนะของสินค้า
นะครับก็ ตลอด ประมาณสิบห้าปีที่เขาทำงานอยู่ที่นี่
ครับ
เขาก็ติดต่อกับช่างภาพคนหนึ่งที่ชื่อว่าชอนโอคอนเนล
ครับ
ก็ชอนกับเขาเนี่ยไม่เคยเจอหน้ากันจริงๆสักครั้ง
ครับ
แต่ว่าชอนเนี่ยก็จะส่งรูปภาพมาแบบ ให้เขาทำหน้าปกนิตยสารนี้
อ๋อคือชอนนี่เป็นช่างภาพ
ใช่ครับชอนชอนเป็นช่างภาพ
ถ่ายถ่ายรูปไปทั่วโลกแล้วก็ส่งไฟล์รูปส่งฟิล์มมาให้แต่บักเกยปะกันเลยทำงานร่วมกันมาสิบกว่าปีละ
อ่า อ่าใช่ครับชอนชอนเนี่ยเขาจะเป็น
อ๋อครับครับครับ
คุณชอนที่ว่าเนี่ยเป็นช่างภาพที่ออกเดินทางไปทั่วโลกหาภาพที่เหมาะๆอะไรพวกนี้แล้วก็
ครับ ครับ
ในเป็นยุคสมัยดิจิตอลแล้วนะแต่ว่าเขายังใช้ที่มันเป็นม้วนฟิล์มอยู่
อ๋อโอ้คลาสสิกเนอะ
นะครับ
แสดงว่าคือม้วนฟิล์มเนี่ยคือว่าคุณจะฮู้ได้กับต่อเมื่อคุณเอาฟิล์มไปล้างอะ
นะว่ารูปออกมาเป็นยังไง
ว่ารูปดีว่าบ่ดีถูกต้องแสดงว่าต้องเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็มั่นใจ นะฮะมั่นใจว่าตัวเองฝีมือดีนะครับ
นะ แม้จะไม่เคยพบหน้ากันแต่ว่า
ครับ
ชอนเนี่ย ก็ส่งส่งภาพให้มิตตี้เนี่ยเอาไปทำหน้าปก ไว้ใจได้เลยว่าถ้าเป็นมิตตี้เนี่ยจะต้องทำให้ภาพของเขาอยู่ในที่ที่สมควรอยู่แน่นอน
อืมคือไว้ใจกันเชื่อมือเชื่อมือประมาณนี้
แต่ว่า ครับผมถึงแม้ว่าจะไม่เคยเจอหน้าจริงๆกันเลยแต่ว่าทีเนี้ยมันมีจุด
อ่า ครับ
พลิกผันขึ้นมาอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็ มี เรื่องมันมีอยู่ว่า
ครับ
ไอ้นิตยสาร Life เนี่ย
ครับ
เขาจะทำเป็นนิตยสารเล่มเนี่ยเป็นฉบับสุดท้ายแล้วในเพราะว่าเหมือนโดนรวบซื้อกิจการจะทำเป็นนิตยสารออนไลน์แทน
อ๋อเป็นเป็นเล่มเป็นหนังสือเป็นเล่มเล่มนี่จะมามีละ
ไม่มีครับ
หนังเรื่องนี้ก็เลยบอกว่านี่คือการทำนิตยสารเล่มสุดท้าย
ก็ ครับ ใช่
ครับ แล้วจะได้ฮะ
ก็ จะเป็นนิตยสารออนไลน์แทนแน่นอน ว่าถ้าจะกลายเป็นนิตยสารออนไลน์แล้วเนี่ย พวกแผนกไม่จำเป็นอย่างแผนกตีพิมพ์อะไรพวกนี้ก็จะต้องถูกไล่ออกไป
แน่นอน
นะ
แน่นอนฮะ
แน่นอนครับจะเก็บคนพวกนี้ไว้มันก็ใช่ทีเพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แน่นอนว่ามิตตี้ที่อยู่แผนกหน้าปกเองก็เดือดร้อนด้วย
ครับ
เพราะว่าแผนกหน้าปกเขาเนี่ยหมายถึงแบบตีพิมพ์หน้าปกนิตยสาร
ครับ
แล้วทีเนี้ย นี่คือฉบับสุดท้ายที่สำคัญที่สุด
ครับ
ชอนก็ส่งฟิล์มมาให้เหมือนเดิมครับ
ครับ
นะเป็นแผงๆเลยมีประมาณสามสิบรูป
ครับ
บอกว่าเออส่งส่งกระเป๋าตังค์มาให้อีกอันหนึ่ง
เป็นเป็นของขวัญเป็นของที่ระลึกอ่า
เอา นะครับ นะอยากจะใช้รูปที่ ยี่สิบห้าให้เป็นหน้าปกลองดูข้างในดูสิก็เปิดดูเจอกระเป๋าตังค์เจอฟิล์ม
ครับ
โอ้ รูปที่ยี่สิบห้า หายครับ
โอ้
มันคือช่องมันว่างไปเลย มีทุกรูปยกเว้นยกเว้นรูปที่ยี่สิบห้า
เออหาย
อ่าครับ
หายอยู่ไหนก็บ่ฮู้ไอ้เนาะ
ไม่ทราบ
แล้วบังเอิญว่าเป็นรูปหมายเลขที่ชอนที่เป็นช่างภาพระบุว่าต้องรูปนี้เท่านั้น
นะ นะใช่ครับ
ที่เป็นรูปหน้าปกฉบับสุดท้าย
ครับผม
โหสำคัญนะ
อ่า
รูปสำคัญอ่ะ
เหลือเวลาสองสัปดาห์ก่อนจะตีพิมพ์
ครับ ครับ
อ่า ก็มิตตี้ก็ อ่าใช้เบาะแสจากรูปอื่นๆอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปแล้ว
ครับ ครับ
ก็ จากเดิมที่เป็นคนจืดจางไม่ได้ทำอะไร
ครับ
มี มีความกล้ามีอะไรเนี่ย แค่ในโลกจินตนาการของเขาเท่านั้นนะเขาก็ต้องออกตามหารูปที่ยี่สิบห้า
อืม นี่คือหนังเรื่องนี้กำลังเล่าให้ฟังว่า เป็นการผจญภัยของคนที่บ่เคยออกจากที่ตั้งของตัวเก่าเลย
นะใช่ครับ
และก็จะต้องไปเจอไปตัดสินใจอย่างว่าเพื่อตามหาฟิล์มที่สำคัญที่สุด
นะรูปเดียว
สำหรับนิตยสารที่เขาทำมาทั้งหมด สิบสี่ สิบห้า ปี และจะเป็นเล่มสุดท้ายที่เขาจะได้ทำละ
นะใช่ครับ
โอ้แค่ฟังดูก็ขนลุกเลยนะฮะน่าสนุกนะครับหนังเรื่องนี้มีจุดเด่นมีอะไรอย่างจากไหนที่พิเศษตรงไหนพ้องครับที่น้องเนยชอบครับ
อ่าจุดเด่นแรกสุดเลยก็ต้อง
ครับ
พูดถึงเรื่องฉากครับนะก็เพลงซาวด์แทร็กนี่ก็ให้อารมณ์จริงๆนะ
ครับ ฮะครับ
ก็ สำหรับเรื่องฉากเนี่ย ก็ถ้า หลายคนจะคิดว่าเฮ้ยมันไปมันอยู่แค่คงจะวนอยู่แค่ในอเมริกานั่นแหละก็ไม่ใช่แล้วครับก็ กรีนแลนด์
อืม
ไอซ์แลนด์
ครับ
แล้วก็ไปเทือกเขาหิมาลัย
โอ้โห
เหมือนกับดูสารคดี
คล้ายๆกับ National Geographic ก่อน
ใช่ครับนะเป็นประมาณนั้นเลย
เออแต่แต่เป็นหนังนะแต่อันนี้เป็นหนังเนาะมันใช้สารคดีเนาะ
นะครับ ต้องขอบอกตามตรงว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ทำภาพออกมาได้สวยจริงๆว่าฉากมันก็อย่างที่บอกไปครับเหมือนสารคดีก็จะทำให้แบบอืมตื่นตาตื่นใจ
ครับ ครับ
ไปได้
ฮะ
แล้วก็ มิตตี้เนี่ยก็เดินทางไปเรื่อยๆก็จะมี ฉากที่บางทีเขาก็ใช้ ความสามารถในอดีตของเขา เมื่อก่อนเนี่ย เขาเคยมีความฝันอยู่
ครับ
เคยทำตัวกล้าๆทำตามความฝันของตัวเองรักการผจญภัย แต่จุดแต่มีเหตุการณ์อย่างหนึ่งก็ ทำให้เขา ทิ้งความฝันของเขาแล้วก็กลายเป็น ตัวตนอีกคนหนึ่งแล้วก็นะค่อยๆจืดจางลงมาเรื่อยๆ จนเป็นมิตตี้ในปัจจุบันแต่ว่า
ครับ
ครั้งนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนของเขาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ที่เขาจะต้องเดินทางไปเรื่อยๆก็
ครับ ผ่านดินแดนไหนบ้างครับ ที่เราจะได้เห็น คือคุณผู้ฟัง ที่เปิ้นอยากจะดูพี่เอ๊ะหนังเรื่องนี้เห็นบอกว่าไปหลายที่ มีที่ไหนพ้องครับที่น่าสนใจที่อูฟังตะกี้นอกเหนือจากกรีนแลนด์ไอซ์แลนด์นะครับมีในเมืองมีอย่างพ้องครับที่เป็นหลายๆฉากที่ตัดกันเข้ามา
นะก็ตอนแรกก็ไปกรีนแลนด์ก่อนเดี๋ยวผมขอไล่ก่อนก็
อ่าครับ
ไปกรีนแลนด์เสร็จปุ๊บก็ไปไอซ์แลนด์ก็
ครับ
ระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะเจอกับอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
ที่หลายคนที่ไปดูเนี่ยก็อาจจะแบบได้แค่คิดแค่ฝันแต่ว่า ก็ยังไม่เชื่อว่าเฮ้ยถ้าจะลงมือทำจริงๆได้เหรอ
อืม
อะไรแบบนี้ แต่ว่าก็ขอบอกว่า ลองดูสักครั้งหนึ่งมันก็เป็นประสบการณ์
ครับ ครับ ครับ
นะ
ครับ
เอาเป็นว่าไปหลายที่ผมก็จำไม่หมดเหมือนกัน
ครับมีนิวยอร์กเมืองที่เปิ้นอยู่เนาะ
นะครับ
กรีนแลนด์ไอซ์แลนด์ฮิมาลัยนะครับแล้วก็ไปโอ้คือมันมันเป็นการเดินทางผ่านในจุดที่บางทีหนังเขียนออกมานี่ค่อนข้างที่จะดีนะครับเดินทางผ่านในจุดที่แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ immigration หรือเจ้าหน้าที่ตมยังบอกว่ามันเป็นไปมาได้ที่คุณจะผ่านช่องทางนั้นมาเพราะว่าคนทั่วไปที่เพิ่นบอกไปกันประมาณนี้
อ่า ครับผม
นะฮะแต่ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความกล้าที่บ่เคยทำมาก่อนและก็ด้วยความที่อยากจะเอาชนะตัวเก่า กับฟิล์มหมายเลขยี่สิบห้าใบเดียวที่จะต้องทำให้ได้เนี่ย มิตตี้ตัดสินใจทุกอย่างที่ตัดสินใจทำทุกอย่างที่บ่เคยทำมาตลอดชีวิตประมาณนั้นนะครับมุมมองภาพที่ออกมาครับน้องเนย
อ่าครับ
ความงามของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับทิวทัศน์ที่แปลกตา นะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นการชักชวนให้คนเฮาเนี่ยได้ออกไปมอง ออกมองมองมองให้กว้างกว่า จุดที่เฮาเห็นทุกวันเนี่ย นะครับผมว่าหนังเรื่องนี้สื่อได้ดีมาก
นะ ก็ หนังเรื่องนี้นะครับก็ ถึง การเดินทางเนี่ย การเดินทางของมิตตี้เนี่ยก็จะทำให้เรารู้ว่า สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเนี่ยไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่าแต่มันอยู่ที่ระหว่างทางต่างหาก
ครับ อืม
สุดท้ายแล้วเขาจะหาฟิล์มหมายเลขยี่สิบห้าเจอหรือไม่ เขาจะเจออะไรบ้างเขาจะเจอ ชอนโอคอนเนลที่เขาตามหาอยู่หรือเปล่าก็ นั่นไม่สำคัญ
ครับ
มันสำคัญอยู่ที่ว่าเขาเดินทางเนี่ยระหว่างทางเนี่ยเขาเจออะไรเขาได้อะไรบ้าง
อืม
นะแล้วก็มัน หนังเนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้ช่วงช่วงแรกก็อาจจะทำให้เราแบบรู้สึกเบื่อไปบ้างว่าเฮ้ย สรุปแล้วไอ้หมอนี่มันมาทำอะไร
อืม
แต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ย พอนั่งดูไปเนี่ย บางทีก็ยังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยมิตตี้ สรุปแล้วแกมาหาอะไรกันแน่แต่ว่ามันก็มีพลังบางอย่างเนี่ยเหมือนกับว่า
ครับ
ทำให้ผมเนี่ยติดอยู่กับ ที่ของตัวเองเนี่ยไม่อยากจะลุกไปไหน
ครับ
นะก็สำหรับเรื่องนี้เบน สติลเลอร์
ครับ
ก็ไม่ใช่หนังตลกธรรมดาอะไรทั่วไปก็เป็นหนังที่แฝงข้อคิด
ครับ
สำหรับคนชอบแนวสยองขวัญหรือว่าบู๊ล้างผลาญนี่ก็ไม่ต้องไปดูนะครับเพราะมันไม่ใช่แนวนั้น
ครับ
นะแต่ว่าสำหรับก็เรื่องนี้ก็เป็นหนังแนวที่สร้างแรงบันดาลใจบางอย่างได้สำหรับคนที่ประมาณว่าตามหาเป้าหมายในชีวิตอะไรของตัวเองอยู่ลองลองมารับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ดู
อืม ครับ
The Secret Life of Walter Mitty
ครับ
ก็จะมีมุกตลกอะไรบ้างสอดแทรกมาเป็นระยะแต่ก็ไม่ตลกจนเกินไป
ครับ ไม่หลุดนะฮะ ไม่หลุดตกจนหลุด
อ่าก็ไม่ยังไม่หลุดคอนเซ็ปต์
ครับ ครับ เห็นว่ามีกำขวัญของของนิตยสารไลฟ์ในหนังเรื่องนี้นะครับพอดูอ่านแล้วดูรู้สึกว่า
นะครับ
เฮ้ย ใช่เลยคือมันชอบนะฮะ to
นะ
to see life see the world อันนี้แปลว่าอย่างฮะ
See the world นะ To see life see the world ก็นะออกไปมองชีวิตเนี่ยมองดูโลก
ครับ
ก็ดูชีวิตตัวเองเนี่ยก็ออกเดินทางเนี่ยเขาบอกว่าคำขวัญเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราเนี่ยควรจะออกไปดูชีวิตของใครหรือไปดูส่วนไหนของโลกแต่เพียงแค่ให้เรากล้าที่จะออกไปผจญกับสิ่งต่างๆเนี่ยก็ออกไปเผชิญหน้ากับมันด้วยตัวเองระหว่างทางเนี่ยมีคุณค่าไม่แพ้ปลายทางไม่อย่างนั้นก็จะเป็นเพียงแค่ฝันกลางวันนะเหมือนที่มิตตี้ในสมัยก่อนของเราก็ได้แต่ฝันอยู่แบบนั้น
ครับ ครับ
ก็นะครับสำหรับใครที่ต้องการค้นหาแรงบันดาลใจหรือว่าเป้าหมายในชีวิตเลือ
เติมไฟให้กับชีวิตประมาณนี้
นะใช่ครับ
ครับ หนังเรื่องนี้ต้องต้องดูนะ
เป็นคำตอบของคุณ
<laughs> ต้องดู
เลยทีเดียว
นะฮะดูแล้วโอ้โหมีความสุขดูแล้วขนลุกอ่ะดูแล้วโอ้โหหนังที่ถ่ายออกมา
นะ ครับ
จะบอกว่าน่าจะเป็นหนังที่ถ่ายภาพได้งามที่สุดในปีนี้ก็คงจะบ่เกินจะบ่เวอร์ล้ำไปนะ
นะครับ
นะฮะเพราะว่างามจริงๆนะแนะนำคุณผู้ฟังนะฮะต้องดูครับหนังเรื่องนี้ครับ The Secret Life of Walter Mitty วันนี้ขอบคุณน้องเนยมีอย่างต่อกันครับเดี๋ยวมีอย่างมีอย่างต่อกันครับ
อ่า ก็ไม่มีแล้วนะครับ
<laughs> บ่มีแล้วนะครับบ่มีแล้วนะครับอันก็ลาเลยนะฮะขอบคุณน้องเนยนะครับ
ครับผม นะครับ
ครับผมเสาร์หน้าเอาหนังเรื่องใหม่มาเล่ากันต่อ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ช่วง Entertainment Talk คุยเรื่องกิน เที่ยวช็อปถูกใจ อัปเดตหนังฟังเพลงเพราะ ดำเนินรายการร่วมโดย คุณวีรากรลานาพันธ์